วันนี้พามาเที่ยวเมืองกาญนะคะ วัดเขาถ้ำเสือค่ะ นี่จะเป็นบริเวณที่มองออกไปจะเห็นวิวทุ่งนานะคะ จากกรุงเทพมาประมาณ 120 กิโลนะคะ มาทางท่าม่วงนะคะ มีเจดีย์พุทธคยาจำลองด้วยนะคะ มาจากจังหวัดอะไรคะ มาจากจังหวัดอะไรคะ ชลบุรี <laughs> ชลบุรี
เดือนมาเนี้ยไม่มีแล้ว
วัดถ้ำเสือค่ะ ดูวิวนะคะ มีวิว ร้านกาแฟกลางทุ่งนาตรงนู้น วันนี้ทัวร์ลงเยอะนะคะ เห็นรถทัวร์เยอะมาก ค่ะ เจดี นี่เจดีสูงมาก เวลาขึ้นมาก็จะมี รถรางนะคะ เดี๋ยวพาไปตรงเจดีย์พุทธคยาค่ะ เป็นเจดีย์จำลองแต่สวยมากนะคะ ด้านหน้าจะเป็น นี่ค่ะ จะขึ้นมาประมาณสัก3จากพื้นดินน่าจะประมาณ 500 เมตร อันนี้คนก็จะไหว้ อันนี้ชื่อพระ คนเข้าแถวนะคะ มีระเบียบมากค่ะ หลวงพ่อชินประธานพรค่ะ หน้าตัก5 วา 3 ศอก 9 นิ้วสูง 9 วา นี่นะคะ และตรงนี้จะแพลนให้ดูนะคะ มีเป็น วัดจีนวัดไทยผสมผสานอันนี้เจดีย์พุทธคยาค่ะ สวยค่ะมานะคะ ค่าขึ้นแค่10 บาทนะคะ ไหว้ขอพรไปแล้ว แต่ไม่รอเขา คิวยาว อันนี้จะเข้าแถวนะคะ ปิดทองไหว้ เนี่ยตรงนี้จะสวยมากนะคะ เจดีย์พุทธคยาจำลอง สวยค่ะ สวยมากใครมา จากกรุงเทพแค่100 กว่าโลเองค่ะ ขับรถประมาณชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวเราจะลงนะคะกลับลงไปข้างล่าง เดี๋ยวพาไปกินกาแฟ กาแฟสด ใน ไร่ข้าว นาข้าว ฮะ
ลงต้องเสียตังค์อยู่แล้ว
10เอ้าไม่เสียดิ ไม่น่าเสีย ก็เท่ากับขึ้น
ไม่มีตั๋ว
10 บาท ขึ้นลง10 บาท ตอนนี้กำลังเดินลง คนเยอะ กำลังนั่งรถรางลงนะคะ ใครอยากไต่ขึ้นก็ไต่ไป
ระวังรถ
ตอนนี้ก็ลงนะคะถอยหลังลง
ซ้ายลงครับซ้ายลงซ้าย ซ้ายลงขวานั่งพร้อมแล้วขึ้น
ต้องบิดตัว
นั่งเลยครับนั่งเลย นั่งรอก่อนนะรอขึ้นก่อนรอก่อน
ลงแล้วลงแล้วลงมาแล้ว3 นาที
ไปนั่งเลยครับ ขึ้นเลย
อุ้ย
แล้วพอ รอก่อนครับ พอดีเลยนะพอดีพร้อมนะอย่าเปลี่ยนนั่งนะ
นี่จะเป็นทางใครอยากจะเดินขึ้นเดินลงก็ได้นะคะตรงนี้ใครจะเดินขึ้นเดินลงก็ได้ เดี๋ยวเราจะพาไปร้านกาแฟนะคะ วัดถ้ำเสือนะคะจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอท่าม่วงค่ะ เฮ้ยป้าเราต้องไปซื้อมาตูมกันก่อนหรือว่าเดี๋ยวค่อยมาแวะซื้อ เลยไหม เราก็คือเดี๋ยวหนูไปซื้อมาตูมก่อนได้ไหม
ไม่เพราะว่าด้านหลังประตูไหน
นี่ไงมันบอกประตูหลังก็อยู่ด้านนี้เนี่ยก็เพราะฉะนั้นหนูไปซื้อมาตูมก่อน
อดใจรอสักครู่เนาะ
อันนี้มาพามาดูแล้วนะคะ
เดี๋ยวมีน้ำไว้ให้ นะครับ
ต้นจามจุรียักษ์ค่ะโอ้สวยจริงๆ
ก็ ต้องช่วยกันนะครับเพราะว่าโควิดที่เราประมาทไม่ได้นะครับก็ต้อง
อ๋อเป็นของทหารเหรอ
ช่วยกันนะครับ แล้วก็อย่างอันดับแรกเลยท่านต้องช่วยตัวท่านเอง
ถึงว่าของกินของอะไรถูกเดี๋ยวดูน้ำว้าซิเราชอบกินกล้วยน้ำว้า
จะให้คนอื่นเข้าไปช่วยมันก็จะดูกระไรอยู่นะ
มีจุดวัดโควิดนะคะ
เราอย่างตัวผมก็ต้องช่วยตัวผมเองผมพยายามยกกาดไว้ นะครับการดูแลรักษาดูแลสุขภาพร่างกายดูแลไม่ยากครับ เรากลับจากการท่องเที่ยว จากต้นจามจุรียักษ์กลับเข้าบ้านเราก็ล้างมือถ้าเราไม่มีเจลก็สบู่นะสบู่ล้างมือ
นี่
สบู่อาบน้ำนะครับ
ค่ะสวยมากค่ะ
ก็ช่วยได้นะครับ
ใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าการดูแล
วันนี้คนมาเที่ยวเยอะนะคะ
ร่างกายนะครับเพื่อไม่ให้ติดเชื้อโควิด
ตรงนี้จากวัดถ้ำเสือมาถึงนี่ไปก่อนไป
ประชาสัมพันธ์ไปแล้วว่ามีแต่เพิ่มขึ้นยังไม่มีลด
ดูข้างใน จากวัดถ้ำเสือมาตรงนี้9 กิโลค่ะ
เมื่อวันก่อนผม
นี่นะคะร่มรื่นนะไปดูใต้ต้นกัน
เมื่อวานที่ผมบอก26 ล้านกว่าตอนนี้ขึ้นแล้ว
นี่มาข้างล่างก็ได้ เดิน
ห้ามเหยียบ
27 ล้าน
เหรอ อ๋อเหรออ้าวเห็นแล้ว
8 แสนคนทั่วโลกโควิดนะครับ
เอาเห็นลุงคนนั้นไปยืนทำอะไรอ่ะเราก็เลย
โชว์เชฟ
ไทยเราก็
<laughs> ลุงขึ้นไม่ไหว
ไม่ได้อยู่ในประเทศนะครับผู้ที่
เอ้กิ่งสวยมากเลย
ศึกษาหรือว่าไปทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับ
โอ้ใหญ่มากเลยค่ะสวยค่ะ
แพทย์ของเราก็ตรวจพบ
สวยสวยสวย
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกท่านเลยไม่ว่า
ต้นจามจุรียักษ์นะคะ
จะเป็นอสมหรือว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆหน่วย
ต้องถ่ายข้างนอกถึงจะสวย
เนี่ยค่ะอย่างเงี้ยเดิน
งานสาธารณสุข
อ่ะ